สวัสดีค่ะ พบกับห้างทองทิพย์เกสรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในช่วงใหม่มาแรง ชื่อว่าช่วงทองหลุดจำนำ ทองหลุดจำนำคืออะไรหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ คือทองที่ลูกค้านะจำเอาไว้แล้วก็ไม่ได้ต่อนะคะ จนครบกำหนดเวลามันก็เป็นทองหลุดจำนำ ทองหลุดจำนำเนี่ยราคาที่คิดเนี่ยก็คือจะฟรีค่ากำเนิด พูดง่ายๆคือค่ากำเนิด0 บาทนั่นเอง ทองหลุดจำนำในแต่ละวันก็จะไม่เท่ากันก็เกิดขึ้นอยู่กับราคาทองนะ วันนี้ว่าเอาทองหลุดจำนำมาให้ดู 11 ชิ้น อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ จะมีเป็นน้ำหนักค่อนข้างน้อยหน่อยนะ ตั้งแต่ 0.6 จนถึง 2 สลึงนะคะ อันนี้จะเป็น EP แรก แล้วก็จะมี EP ต่อๆไปเรื่อยๆ ยังไงลูกค้าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ขอแจ้งก่อนนะคะว่าเราจะไล่ไปตามน้ำหนักที่น้อยที่สุดนะคะ ไปถึงมากที่สุดนะ อันนี้เนี่ยจะเริ่มที่น้ำหนัก 0.6 นะคะ 0.6 วันนี้ที่เป็นหลุดจำนำนะให้ดู 3 ชิ้นอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาชิ้นแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแหวนนะ แต่อันนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าเป็นไซส์เล็กหน่อยนะสำหรับคนนิ้วเล็กมากๆเลยแหละ ก็คือประมาณไซส์ 48 นะคะ อันนี้จะเป็นลายเต่าไปนะคะ จะเป็นแบบแหวนพ่นทรายจิกเพชรนะ ดังที่เห็นในภาพเลยนะตรงกลางเนี่ยจะเป็นดอกไม้นะ จะมีดอกไม้ตรงกลางใหญ่ ก็จะเป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ อีก 2 ดอกเนาะ ก็จะประมาณนี้จะเป็นแหวนพ่นทรายทั้งวงนะคะ ต่อไปนะคะก็ยังเป็นในน้ำหนัก 0.6 เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแหวนเกลี้ยงนะคะ หรือว่าอาจจะเรียกว่าปอกมีดนะคะ อันนี้จะอยู่ไซส์กลางๆนะคะ ประมาณไซส์ 55 นะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่ชอบใส่อะไรที่มันเป็นลายเป็นมินิมอลหน่อย จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะนิยมใส่พวกแหวนที่มันไม่ได้มีน้ำหนักมาก แล้วก็แบบเล็กๆอ่ะ แล้วใส่กันหลายวงก็เป็นแฟชั่นอีกแบบนึงนะคะ แหวนแบบนี้ข้อดีคือมันเป็นลักษณะที่มันเป็นเงา ดังนั้นการทำความสะอาดหรือเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างเก่ายากนะ แบบนี้นะจ๊ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของตุ้มหูน้ำหนัก 0.6 นะคะ อันนี้ถ้าดูของรูปร่างของมันก่อนนะ จะเป็นทรงของหัวใจสีขาวนะคะ แล้วรอบๆเป็นวงกลมสีทองนะคะ ก็ตามภาพเลยเนาะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วบอกเลยถ้าขายตามปกติ ราคามันจะค่อนข้างแพง เพราะมันเป็นงานสี ดังนั้นจะค่อนข้างแพง เดี๋ยวเราดูแต่ละชิ้นกันนะคะ เรามาดูใกล้ๆกันเนาะ ตัวก้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดังภาพเลยเนาะ เขาบอกไว้ก่อนว่าถ้าต่างหูที่มันน้ำหนักน้อยๆ พวก 0.6 หรือ 1 กรัมเนี่ย มันจะไม่มีต่างหูที่ตัวแป้นที่เป็นทองนะคะ จะให้เป็นลักษณะของพลาสติกไปเนาะ แต่ตัวของน้ำหนักต่างหูเนี่ยพอชั่งแล้วเนี่ยก็คือทั้งหมด 0.6 นะคะ ไม่ต้องตกใจกันเนาะ อันนี้น่ารักมากเลยจริงๆ ชิ้นที่ 4 นะคะ จะเป็นน้ำหนักที่มากขึ้นมาหน่อยนะ อยู่ที่น้ำหนัก 1 กรัมนะคะ อันนี้ทางร้านเอามาให้ดูแค่ชิ้นเดียวเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแหวนใบมะกอกนะคะ เป็นพ่นทรายจิกเพชรนะคะ อันนี้ก้านก็จะเป็นก้านเงาแบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ไซส์ประมาณ 52 นะคะ เขาบอกว่าคนที่ใส่แหวนใบมะกอกเนี่ย ก็คือนอกจากมันจะน่ารักแล้วอ่ะ มันก็ยังช่วยในเรื่องของการค้าขายด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นครึ่งสลึงนะคะ ทางร้านเนี่ยเอาที่เป็นหลุดจำนำที่ครึ่งสลึงเนี่ยจะเป็นแหวนทั้งหมดนะคะ เอามาให้ดูเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะก็คือ3วงมาที่วงแรกนะคะ วงแรกเนี่ยจะเป็นแหวนแฟนซีที่เป็นลายของ OC นะคะ แล้วก็จะมีเป็นทองล้อมรอบเป็นวงกลมอย่างภาพเลยนะคะ แต่ถ้าเราดูตัวของ Channel ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีการทำลายเป็นเหมือนแบบจิกเพชรด้วยนะน่ารักมากเลย จริงๆแล้ววงนี้ลูกค้าที่มาจำนำเนี่ยจำนำพร้อมกัน2วงนะ ในลายเดียวกันลายนี้นี่แหละ ดังนั้นที่ร้านเนี่ยจะมีไซส์51กับ55นะคะ ที่หลุดจำนำของรายนี้นะจ๊ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็ครึ่งสลึงนะคะ อันนี้จะเป็นมังกรนะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันเนาะ อันนี้เป็นมังกรทั้งตัวนะคะ หัวถึงหาง อันนี้เป็นลักษณะของเต่าไปหน้ากว้างนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้จะอยู่ไซส์ประมาณ54นะคะ ดังนั้นผู้หญิงใส่ได้ หรือว่าผู้ชายนิ้วเล็กก็ใส่ได้ ราคาจะอยู่ประมาณ 3,400 3,500 นะ ซึ่งถือว่าถูกมากเลย ถ้าสำหรับทองใหม่นะคะ ก็จะแพงกว่าประมาณ 500-600 เลยนะจ๊ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ในครึ่งสลึง อันนี้ก็จะเป็นแหวนหัวโปกยอดนิยม น่าจะเคยเห็นกันเนาะ อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้จะประมาณไซส์60นะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนทรงผู้ชายนะ อันนี้งานเนี่ยก็ยังเป็นงานดีอยู่นะคะ ไปนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นงานจี้นะคะ อันนี้เป็นจี้ที่เป็นครึ่งสลึงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว R นะคะ ถ้าดูชัดๆนะดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวอักษรตัว R มันเป็นลักษณะของมีการจิกเพชรทำเป็นลวดลายต่างๆด้วยนะ อันนี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับพวก2สลึงหรือว่าพวก1บาทก็ได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไม่เป็นลายเป็นลายเรียบๆอย่างนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ราคาก็จะเท่ากับตัวของแหวนหลุดจำนำนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่น้ำหนัก1สลึงนะคะ หรือประมาณ 3.79 กรัมนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสร้อยคอ1สลึงที่เราเรียกว่าลายโซ่เครื่องนะคะ โซ่เครื่องก็คือลายที่เป็นลักษณะกลมๆแบนๆแล้วก็ต่อกันแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูตั้งแต่ส่วนของตะขอจนถึงปลายเลยนะคะ จริงๆแล้วเส้นนี้หลุดจำนำของที่ร้านเนี่ยจะมีอีกหลายเส้นนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ ส่วนของเส้นนี้เนี่ยจะความยาวทบกันอยู่ประมาณ 22.5 เซนนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของข้อมือนะคะ อันนี้ในน้ำหนักเดิมนะก็คือ1สลึงนะคะ ถ้าดูตามภาพเลยลายเนี่ยก็จะเป็นลายที่ค่อนข้างตันนะแล้วก็มีความแข็งแรง แล้วก็มันจะเป็นลักษณะที่แบนแล้วก็พอใส่ก็จะเข้ากับรูปมือของลูกค้าเลยนะคะ อันนี้ความยาวจะอยู่ประมาณ 6.5 นิ้วนะคะ เส้นนี้ ในวันนี้เนี่ยวันที่ 6 มิถุนายนที่บันทึกเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 6,800 6,900 นะจ๊ะ ที่เส้นสุดท้ายท้ายสุดในทองหลุดจำนำวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหนัก2สลึงนะที่เป็นส่วนของข้อมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของข้างๆก่อนตัวเส้นเนี่ยจะเป็นผ่าหวายเงานะจ๊ะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะของกึ่งกำไลนะอันนี้จะเป็นพ่นทราย จิกเพชรนะคะ แล้วก็ตรงกลางสุดของเส้นเขาจะทำเป็นรูปดอกไม้อะนูนขึ้นมาเห็นได้ตามภาพเลยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นลายแบบไทยๆหน่อย แล้วก็มีความแข็งแรงนะ ซื้อให้คุณแม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ หากลูกค้าคนไหนมีความสนใจไม่ว่าจะเป็นทองหลุดจำนำเหมือนกับในคลิปนะคะ หรือว่าการผ่อนทองออมทองนะคะ สามารถเข้าไปติดตามใน 4 ช่องทางด้านบนได้เลยนะคะ แล้วแวมขอฝากเป็นช่องทางใหม่นะ อันนี้จะเป็น LINE Open Chat ด้านบนสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะ จะมีการอัปเดตสินค้าบริการทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยจ้า